พากันมาเดินตลาดนัดอีกแล้ว เสื้อผ้าหลายๆ ครบวันและเวลาวันนี้วันที่หก เมื่อเออเมื่อวานนี้ไปเดินเมื่อวาน แต่คลิปจะลงวันนี้เด้อพี่น้อง สินมีแต่งามๆพุ่นนะ บ่แพงได้พี่น้องร้อยห้าสิบหนึ่ง เพิ่นตัดสำเร็จแล้ว เป็นส่งก็มีเป็นสินก็มี เป็นสินแบบพับ แบบป้ายก็มี มีแตลายงามๆอันนี้ถือกอยู่ พอซื้อมาใส่เล่นอยู่พี่น้องใส่ ไปวัดเนาะ <coughs> ใส่เอาบุญแบบว่าบุญทางวัดทางอันนี้เนาะ ลายงามอยู่ ของกลุ่มแม่บ้านเพิ่นตัดมาขาย แบบเรียบๆงามแบบเรียบๆมีแต่สีงามๆอันนี้พี่สาวเด้นี่ เรามาจากกรุงเทพ มาสามมื้อแล้วล่ะเราสิกลับ กลับมื้อกลับมื้อนี้ล่ะรถไฟไปส่งมาแล้วกะ นี่ร้านนี้ก็งามเด้พี่น้อง เป็นเสื้อผ้าลูกไม้ ให้คนไว้กันค่อนๆนี่ละห้าสิบกว่านั่นล่ะใส่ไปวัดนี่ อันนี้เป็นไหมอันอีหยังน้อเพิ่นเอิ้นน่ะตัวละเก้าร้อยกว่า <coughs> เป็นผ้าลื่นๆเป็นตาใส่ดีอยู่ดอก พุ่นน่ะร้านเสื้อผ้าหลายแฮง บ่แม่นร้านเสื้อผ้าร้านผ้าเม็ดอืมเอิ้นผิด มีแต่ตัวงามๆสิ้นป้ายสิ้นหางปลา เพิ่นตัดมาขาย พี่สาวเรามักซื้อละเราเห็นเราก็อยากได้โอ้ยนั่นตกละเห็นบ่ เกาะของเพิ่นบ่ดีเออนี่เนี่ยสีนี่ก็งามพี่น้องเนี่ยมันเป็นส่ง เป็นกางเกง เป็นกางเกงแต่ว่าเป็นซิปข้างแต่ว่ามีกระเป๋าสองสองกระเป๋าสองข้าง ร้านนี้จะเป็นมีแต่เสื้อผ้าลูกไม้ ใส่ไปวัดไปวาพี่น้อง หลายแห้ง แบบถือก็มีแบบแพงก็มีเด้อ มาชมได้ <coughs> ชมได้ ตัวละแพงเนื้อผ้าดีลื่นๆเป็นตาใส่ดีอยู่ดอกนี่ เป็นเนื้อผ้าลื่นๆ ตลาดนัดใหญ่อยู่เด้พี่น้องยามวันที่หกกับวันที่ยี่สิบสาม เกือบฮอดพันพุ่นละตัวนี้ เนื้อผ้าเพิ่นมันมันลื่นมันนิ่มดีลื่นนิ่มดีนะ แต่ว่ามีแต่ใส่หน่อยๆเข้าเอวไม่ใช่สมบ่ได้ดอก เอวสามสี่ข่อยใส่สามหกพุ่นเนาะ <coughs> เห็นว่าตัวน้อยๆซ้ำนี่ข่อยก็ใส่ส่งเอวเบอร์ใหญ่อยู่เด้ ใหญ่พุงบ่แม่นหยังดอก นี่คือพี่สาวข่อยเด้อนี่เด้อ คันตามก้นกันออกมานี่ล่ะ อุ้ยตัวนี้แหงงาม ไปตลาดบ่ไปหยังเนาะไปหาส้มตะผา เสีย นี่ล่ะ น่าสิเป็น กลุ่มแม่บ้านเพิ่นตัดเพิ่นเย็บหรือจั่งไหนบ่จัก หลายแห้งเด้พี่น้องก็สิย่างต่อเด้อบาดนี้ พี่สาวสิไปจองตั๋วรถไฟนำ ก็เลยมาตอนแรกนั่งอยู่ก็บ่ฮู้ดอกว่าเป็นวัน ตลาดนัด <coughs> เห็นเขาเจ้าอั่น ขึ้นรถยังยางยังยาง เอา ขึ้นรถยังยางยังยางอัน วันเขาเจ้าไปไสบ่ได้เขาเจ้าไปตลาดนัดกัน ย่างเบิ่งเสื้อผ้าละพี่น้องเอ้ยแนวมักเนาะ เบิ่งผ้าเม็ดผ้าหยัง หมอนก็มีเด้ หมอนแพ็ค แล้วเราสิเอาบ่เราเบิ่งอยู่นี่เรามักเด้นี่ เราสิเอาบ่นี่เราคือเบิ่งโดนแท้ แม่ใหญ่นางเอ้ยเจ้าคือเบิ่งโดนแท้ <coughs> สาวกรุงเทพ ไปเฝ้าไข้อยู่กรุงเทพ เฝ้าไข้ใกล้เตียงนะจ๊ะนี่สีนี่ก็งาม นี่แต่สีมีแต่ลายงามๆ แต่อ่อนเนาะพี่น้องเอ้ย สินหางปลาคันนั้น <coughs> คันมีแอวใหญ่ก็สิเอาอยู่ดอกมีแต่แอวน้อยๆมันก็มาเข้าแอวข่อยบ่ได้ เฮ็ดแต่ใส่น้อยใส่ใหญ่มีอยู่ตันเบิด ส่วนมากคนอ้วนหลายเนาะ คนจ่อยสิบ่ค่อยหลายนะส่วนหลายมันคนอ้วนก็เลยขายดี ส่งแอวใหญ่ก็ขายดีอันนี้ก็ทุกอย่างยี่สิบบาท เดินต่อไปจ้ะแดดร้อนบ่ฮู้ว่ามีตลาดนัดก็ทันไปแต่หกโมงเช้าแล้ว จังค่อยย่างบ่ร้อนเนาะพี่น้อง <laughs> เดินไปเดินมา หาตาส่ง คนย่างบ่ค่อยหลายดอกมันแดดร้อนแล้ว หมู่เพิ่นสิไปตาเช้าๆพุ่น อันนี้เป็นในผักเป็นเม็ดผักเด้ อันนี้เป็นในผักนะจ๊ะ <coughs> อันนี้ก็เป็นกางเกงมือสองร้อยยี่สิบบาท แต่ว่าเนื้อผ้าก็ดีอยู่เด้ เอาเฮ็ด เฮ็ดคลิปอยู่ <laughs> ว้าย เอา โอ้ย คนเว้าคลิปอยู่นะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งชมตลาดนัดก่อนนี่ พาชมตลาดนัดเนี่ย <coughs> พาชมตลาดนัดก่อน เอาส่งจักตัวบ่นี่นะ ส่งหลายๆ ส่งยีนส่งนี่ เสื้อกีฬาใส่เล่น ตัวละไม่แพงนะจ๊ะ เสื้อลายโพดเสื้อผ้าคุณจะเอาตัวใด <laughs> ตลาดนัดเนาะพี่น้อง นัดใหญ่ นัดใหญ่หน้าสถานีบัวใหญ่ หน้าสถานีรถไฟบัวใหญ่ ของกระไร แต่ว่าคนยามมื้อเช้าเพิ่นสิหลาย อันนี้มันสิเที่ยงแล้วเนาะ มันแดดร้อน เขาเจ้าซื้อเบิดแล้ว ซื้อไปเบิดแล้ว <coughs> ใครอยากได้อีหยังก็มาซื้อยามวันตลาดนัดนี่แหละพี่น้อง เป็นถุงเท้าเป็น อีหยังนะใส่ไปตัดองตัดอ้อย อันนี้ตัวนี้งามข่อยเอาแล้ว ผ้าตัวนี้งาม ซื้อแล้วจ้า เป็นตาใส่เย็นดีอยู่นี่ มีหู ติดแอร์พร้อม เสีย เสียมีหูติดแอร์ <laughs> ฮ่าฮ่า โอ้ยหนอ สวยมากเลย เอามาพอคนหูจักกันอีก ตั้งนั้นร้านไผ่ได้นั่นยืนไผ่แว่อยู่นั่น โอ้ย ไปใส่กับพ่อตะกันเนาะ ร้านไผ่ก็ได้ ร้านไผ่ลูกน้องชายอีแม่ข่อยนี่แหละพี่น้อง ไปตลาดนัดคือกัน <coughs> อันนี้พี่สาวคนงามของยายสม แล้วยานดำ